สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามา ทำ เพื่อนๆเห็นชุดก็รู้แล้วนะครับก็คือธีม ฮาโลวีน
<laughs>
ธีมฮาโลวีนนะครับวันนี้นะครับเราใส่ชุดฮาโลวีนนะครับแล้วก็ แต่งกายนะครับให้เหมือนผีนะครับ
อือฮึ แต่ว่าวันฮาโลวีนผ่านมาแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า ผ่านมาแล้ว แต่ว่าเราจะทำธีมฮาโลวีนเป็นวันอะไรครับ ให้มัน mix กับวันอะไรครับ
เป็นวัน ลอยกระทงครับ
ลอยกระทงนั่นเอง โอเค
นี่ครับลอยกระทงครับจะเสร็จออกมาเป็นยังไงไปชมกันครับ
ว้าว
มีเอ่อกล้วยนะครับ
ผม อือฮึ
ต้นกล้วยลำต้นกล้วยนะครับ
ครับ
จะจะใช้ให้ตัดนะครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องให้เอ่อพ่อแม่นะครับหรือผู้ปกครองนะครับช่วยครับในการหั่นนะครับ
อือฮึ ครับ
เป็นชิ้นๆนะครับ
เอาเป็นชิ้นๆเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ อันนี้ครับก็จะเป็น
เป็นใบกล้วย
เป็นใบกล้วยนะครับ
ที่ Oxza ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับ นี่ครับเป็นใบกล้วยเป็นแฉกครับติดขอบขอบกระทงครับ
ว่า อ่าแล้วเราจะเอามาประกอบกัน แล้วให้คุณยายช่วยอีกทีนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะสีกก่อนนะครับ
น่าฉีกออก
ฉีกฉีกออกนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็ม้วนครับ
อือฮึ
ทำช่วยกันเลยครับ ม้วนนะครับม้วนอย่างนี้ครับ ม้วนม้วนม้วนนะครับ
อือฮึ
อ๋อตามผิดที่ ขออภัยนะครับเพราะว่าผมมือใหม่อยู่ครับ
ครับ
แต่ข้างนอกกับผมเก่งมาก โอเคครับเพราะว่าใบกล้วยสั้นเกินไปครับ
ไม่ได้เลยสิ
ใช่ครับใบกล้วยสั้นครับ
อ่า ให้ยายแว่นั่นนั่น
อ๋อครับนี่นะครับยาวแค่นี้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
อืม
เราจะถ้าใบถ้าใบลำกล้วยใบใหญ่นะครับเราก็จะทำเยอะๆครับเราก็จะทำใหญ่ๆ
อือฮึ ครับ
แต่นี่กล้วยเล็กครับ เนี่ยครับทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำการแม็กครับ
อืม แม็ก
นะครับแม็กหนีบนะครับ
แล้วให้ผู้ใหญ่ช่วยในการตัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่ากรรไกรนะครับ ต้องหนีบไปนานๆนะครับ เดี๋ยวจะติดมือเอานะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ก็คือเรานะครับควรระวังเอ่อของมีคมครับติดๆนะครับ ให้ผู้ใหญ่ช่วยในขั้นตอนนี้นะครับ
อ่ะยังไงต่อครับ ต่อมา
อันนี้ครับของผมสั้นอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องตัดครับแต่ถ้ายาวเนี่ย
อือฮึ
ถ้าใบเนี้ยยาวนะครับ แล้วเราพันแล้วมันยาวนะครับเราก็ตัดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เออ
โอ้โหยายแว่มันคนละทางแล้วค่ะ
ประกอบการ
<laughs> เดี๋ยวเราจะประกอบ อ่า
เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ฉีกใบกล้วยมาเล็กๆนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วเพื่อนๆก็ระวังกล้วยนะครับ ยางกล้วยอาจจะถูกหน้าเรานะครับถูกหน้าหรือถูกเนื้อก็จะเปื่อยนะครับ
อือฮึ เนี่ยไหนไหน อ่าทำยังไง
เนี่ยครับ พับอย่างนี้นะครับ มันจะมีร่องของมันนะครับ
บอกได้ไหมว่าใครสอนอ่ะ
แม่ผมครับ
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยทำสวยมันกับแม่ผมครับ
โอ้โห ชมตัวเอง ยายแว่ทำเป็นไหมคะ ยายแว่เป็นคนหาอุปกรณ์วัตถุดิบ Oxza ก็
เป็นคนทำครับ
อ่าตกแต่งฉากรอใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับ เรานะครับ ม้วนทั้งสองข้างนะครับ ให้มาประกบกันนะครับ
อือฮึ
นี่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ แต่เรานะครับไม่ได้ทำชั้นเดียวครับ เราจะทำหลายๆชั้นอย่างนี้ครับ
อ่า แล้วก็ประกบแล้วก็เย็บ
ครับ แล้วก็
อ่า ไหนขอดูหน่อย อ่า อันนี้
ตัวอย่างครับ
อันนี้ตัวอย่าง ก็ประกบกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เย็บ แค่นั้นเองใช่ไหมคะบ็อกซ่าอันนี้ทำให้เพื่อนดูเฉยๆ
ใช่ครับ ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากเลยครับ
อืม แล้วก็อีกชั้นที่สอง ก็ทำอีกเหมือนเดิม
ครับ
อืม
ครั้งที่สองก็ทำอย่างแต่ต้องเอาไว้ตรงกลางๆนะครับ
อืม
ก็พับเลย เออเพื่อนๆอย่าบังคับให้เขานะครับ เอียงมาทางนี้นะครับ เพื่อให้จะครับอย่านะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มันจะเบี้ยวครับ
อือฮึ
เอาตรงๆใช่ไหม
จะเบี้ยว นะครับ ต้องตรงๆนะครับ ไปทำธรรมชาตินั่นเองครับ
อือฮึ
อันนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่า เออเป็นขยะล้นโลกนะครับ เป็นขยะล้นโลกลอยกับน้ำที่จริงแล้วไม่ใช่ครับ เขาเก็บไปเป็นปุ๋ยครับ
อืม
ปุ๋ยต้นไม้ครับ
ปลาก็กินได้แน่
ใช่ครับปลาก็กินได้ครับ
ไหนดูเอาให้เพื่อนๆดู อ่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อขนมปังก็ดีนะครับ กระทงขนมปังครับ ก็คือปลาก็กินได้เหมือนกันครับ
อ่ะ ป่ะ ทีนี้ชั้นที่สาม
ปลาจะได้อิ่ม ชั้นที่สามนะครับ ก็จะแม็กเลยครับ
อืม Oxza มาแนะนำวิธีง่ายๆสอนกับเด็กอนุบาลหรือตั้งแต่น้องๆ
ใช่ครับ
เอ่อ อนุบาลก็น่าจะยากอยู่นะ ยายแว่ต้องประมาณปหนึ่งอ่ะ ขึ้นไป
แล้วก็
ทำได้
แล้วก็ที่จริงอะครับ ผมเนี่ยสามารถทำหลายๆชั้นก็ได้ครับ
อืม
แต่ก็คือกลัวว่า
วันเนี้ยเราปีนี้เราเราเอาเอ่อลายใหม่เนาะ
จะ นะครับ
ง่ายๆ อ่า
สำหรับเพื่อนๆนะกลัวเอ่อเปลืองแม็กนะครับทำเหน็บสามเม็ดต้องก็ได้ครับ
อืม
เนี่ยครับเจ็บตรงกลางครับ เหน็บตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วก็จบเลยครับ
ไหนครับ อันที่ทำเสร็จแล้ว อ่า อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆอู้
ใช่ครับ
ฝีมือไม่ธรรมดาขอดู
แต่ แต่ถ้าเอามาต่อกันอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ
เออ อันนี้คุณป้า คุณป้ามดเนาะ เป็นคนสอน Oxza ปีที่แล้ว
นะครับ
อ่ะโอเค ทีนี้ก็มาประกอบกันเลยอันนี้คือต้นกล้วยนั่นเองนะครับ
ประกอบเลย
ทำ อ่า
จะได้เสร็จเร็วๆ
ครับ ไม่ต้องตอกครับ เอามือ มือทำเลย
เก็บมือดีครับ สวยๆเหมือนกับแม่ผมนะครับ
โอ้โห อ่า อันนี้ก็สวย จะเป็นกิจกรรมสุดวิเศษ อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวครับไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บมือเอา
อ่า โอเค
ทำไมรู้สึกว่ามันมีอันเล็กกว่า แต่เอ่อผมว่า
ก็ ก็เลือกอันที่มันพอดีพอเหมาะกันนะคะ
อืม
บอกซะ
นะครับ มันเลยมันเลยเพียง โอเคครับที่เอ่อก็เสร็จแล้วนะครับเวทมนต์เมื่อกี้ช่วยได้จริงๆครับนี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เอาไปตองห่อครับเพื่อจะทำให้ เอ่อไม่เห็นนะทำให้ไม่ให้เห็นแม็กครับเดี๋ยวไม่สวย
อือฮึ ครับ พ่อมดแม่มด
เดี๋ยวคว่ำลงก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมวางลงก่อนครับ ตะปูครับทีเล็ก
นะ เขาอยากทำแบบ
ธีมฮาโลวีน
อ่า ธีมฮาโลวีนในวันลอยกระทงใช่ไหมครับ
แต่ว่าให้บรรยากาศมืดๆหน่อยครับ ไม่มืดหรอกครับที่จริง
เพราะว่าวันฮาโลวีนเราทำเราถ่ายละครไม่ทัน <laughs> ก็เด็กๆก็ทำได้นะ ใช่ไหมครับ Oxza ง่ายไหม ให้ผู้ปกครองหาช่วยผู้ปกครองหาอุปกรณ์ อันไหนก็ถ้าอันตรายก็ให้ผู้ปกครองช่วยใช่ไหมครับ
ช่วงนี้ เอฟ ซี แถวบ้านผมเยอะมากครับ บอกว่าตอนไหนจะทำปอบสักที
อืม
ไม่ไม่ค่อยมีเวลาครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำนะครับ
ครับผม ปอบป่วยฟื้นคืนชีพแล้วใช่ไหม <laughs> พอดีคุณยายไม่สบายเนาะ
ใช่ครับคุณยายไม่สบาย
อ่า ก็เลย อืม
เป็นโควิดไม่ใช่ ครับ อืมตะปูตะปู ตะปู ตะปู ไปที่นี่
ว้าว
มนต์แบล็คคิล่าครับ นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือ เอ่อ อันที่เรา อันที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อันที่ผมทำเมื่อกี้กับแม่นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ของยายเขียวครับ
ของแม่
อ๋อ ของแม่ครับ
<laughs> โอเคครับ ฝากเพื่อนๆอะไรครับ
ฝากเพื่อนๆว่าใครอยากทำนะครับ ก็ใครอยากทำก็ไปทำได้นะครับ แต่ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยหน่อย อาจจะทำยังไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็สามารถ เอ่อ เอ่อ รีวิวได้นะครับ
ค่ะ
รีวิวจากที่ผมพับเมื่อกี้นะ
ไหน ไหนดูหน่อย
นี่ครับ
อืม สวยนะ
แต่ แต่นี้นะครับ เอ่อ ทำให้เข้ากันหน่อยนะ
อือฮึก็มันเป็นฝีมือของเรา มันภูมิใจใช่ไหมครับอืม
นะครับ ดีกว่าที่เราไปซื้ออยู่ที่ตลาดนัด
อ่า
เราไม่ได้เสียตังค์ทุกบาท เรา
ไม่
อ่าไหน
ไปหา
เสีย
ของยาย
อุปกรณ์
ตังค์
แว่ดูหน่อย
มา
แค่ต้อง
ครับ
เออ
ลงมือทำเท่านั้นครับ
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้เสียตังค์ครับ
เราปลูกไว้
แต่ต้องลงมือทำครับ
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ
ที่
หายไปพร้อมกับกระทง โอ้ มาลึกกึกกุย
หัวเราะทีเดียว